ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นยำปูจืดใส่มะม่วงนะครับ ส่วนรสชาติก็แซ่บๆเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำยำปูจืดนะครับ นี่ก็เป็นปูจืดผมแกะแล้วนะครับ แกะแยกออกมานะครับ อย่าลืมเอานมปูออกนะครับ ที่เป็นดำๆเครื่องปรุงก็จะมีหอม นะครับผักชีใบยาวนะครับใบต้องโอ พริกแดงจินดาหั่นนะครับ ต่อมาก็จะมีมะม่วงนะครับมะม่วงสับแล้ว มายำมาเลย ตอนแรกนะครับน้ำตาลปี๊บประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย ต่อมาเป็นน้ำปลานะครับ5ช้อนโต๊ะ ตวงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อมาน้ำมะนาว5ช้อนโต๊ะ ใส่เท่ากันนะครับ ผงนัวตามชอบใส่ไปเลย ต่อมาพริกจินดาแดงที่เราหั่นไว้นะครับใส่ไปเลย ความเผ็ดตามความชอบนะครับ ขั้นตอนนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนชิมรสชาติดูนะครับถ้ารสชาติโอเคแล้วตามเพื่อนชอบนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับตามความชอบเสร็จแล้วก็ ราดลงไปใส่ในปูเลยนะครับที่เราเตรียมไว้ เอาเข้ากันแบบนี้ครับ ต่อมานะครับน้ำหอมที่เราหั่นไว้นะครับผักชีใบยาวและใบต้องโอนะครับใส่ลงไป ต่อมาเป็นมะม่วงที่เราสับไว้นะครับใส่ลงไป มะม่วงชิ้นใหญ่มากเลยนะครับวันนี้ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับจะไม่เปรี้ยวมาก เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ หอมมาก ไงครับสีสัน น่าทานไหมครับเพื่อนๆคลุกให้น้ำยำเข้ากันนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นยำปูจืดใส่มะม่วงนะครับ ส่วนรสชาติก็แซ่บๆเลยนะครับจัดจ้านเลยนะครับ ทานเป็นกับแกล้มนะครับหรือทานเล่นก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย